สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าทึ่งมาก ๆ เลยนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับจุดอ่อน หรือจะเรียกว่าช่องโหว่ก็ได้ของ AI หรือปัญญาประดิษฐ์ที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนเลยครับ เอาละครับ ลองดูภาพนี้กันก่อนเลย คำถามง่าย ๆ เลยครับ นี่คือรูปแมวหรือรถยนต์ครับ แน่นอนสำหรับคนเราเนี่ยคำตอบมันชัดเจนอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่า AI ที่ว่ากันว่าฉลาดนักหนาเนี่ย ดันมองเห็นเป็นอีกอย่างหนึ่งไปเลยล่ะครับ จะเป็นยังไง เชื่อไหมครับว่า AI เนี่ยสามารถถูกหลอกให้มองภาพแมวตัวนี้ แล้วมั่นใจถึง 99%ว่ามันคือรถยนต์ได้เลยนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่ความผิดพลาดแบบสุ่มๆนะครับ แต่มันเกิดจากการที่มีคนจงใจไปแต่งภาพนิดเดียวจริง ๆ นิดเดียวจนตาเรามองไม่เห็นเลย เพื่อหลอก AI โดยเฉพาะเลยครับ ปรากฏการณ์แบบนี้ล่ะครับ ที่เขาเรียกกันว่า adversarial attack พูดง่ายๆก็คือ มันเป็นเทคนิคการโจมตีที่ไปเล่นกับช่องโหว่ในสายตาของ AI ในวิธีที่มันมองแล้วก็ตีความสิ่งต่างๆ รอบตัวเรานั่นเองครับ คือหลักการของมันก็ง่าย ๆ เลยครับ คือการจงใจใส่สิ่งที่เหมือนกับสัญญาณรบกวนเล็กๆ เข้าไปในภาพ สัญญาณรบกวนที่ว่าเนี้ย ตาคนเรามองไม่เห็นนะครับ แต่มันถูกออกแบบมาอย่างดีเลยนะ เพื่อไปจี้จุดอ่อนของ AI โมเดลนั้นๆ โดยเฉพาะเลย ทีนี้อะไรที่ทำให้การโจมตีแบบนี้มันร้ายกาจมาก มันมีองค์ประกอบสำคัญอยู่ 3 อย่างครับ อย่างแรกเลยคือ invisible modification คือการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเล็กมากๆ ระดับพิกเซลเลย ตาเราไม่มีทางสังเกตเห็นได้เลยครับ 2 คือ AI targeted คือเป้าหมายของมันชัดเจนมากครับ ไม่ได้จะหลอกคน แต่สร้างขึ้นมาเพื่อโจมตีจุดอ่อนของ AI โดยตรงเลย และสุดท้ายครับ severe impact ผลกระทบของมันรุนแรงมาก การเปลี่ยนแปลงแค่นิดเดียวเนี่ยนะ สามารถทำให้ AI ตัดสินใจผิดไปคนละเรื่องเลย แล้วก็มั่นใจในคำตอบผิดๆนั้นด้วย พอ 3 อย่างนี้มารวมกัน โอ้โห มันเลยกลายเป็นการหลอกลวงที่สมบูรณ์แบบสำหรับ AI เลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่าสัญญาณรบกวนที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่แค่จุดมั่วๆนะครับ แต่มันถูกคำนวณมาอย่างดีเลย มันเหมือนกับการที่เราใส่รหัสลับที่มีแต่ AI เท่านั้นที่อ่านออกเข้าไปในรูปภาพ แล้วรหัสลับเนี่ยแหละครับ ที่ไปกระซิบข้างหู AI ให้มันค่อยๆ เอนเอียงไปหาคำตอบผิดๆ ที่คนโจมตีต้องการให้มันตอบ เอาละครับ พอฟังมาถึงตรงนี้ หลายคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ ก็แค่การทดลองในห้องแลบหรือเปล่า แต่จริงๆ แล้วไม่ใช่เลยครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ไอ้เรื่องทางเทคนิคแบบนี้เนี่ย มันจะกลายเป็นภัยคุกคามที่น่ากลัวในโลกความเป็นจริงได้ยังไง ลองนึกถึงรถยนต์ไร้คนขับดูสิครับ ระบบพวกนี้เนี่ยพึ่งพาสายตาของคอมพิวเตอร์ หรือ Computer Vision เป็นหลักเลยนะครับ ในการตัดสินใจเรื่องคอขาดบาดตายบนท้องถนน แล้วลองดูตัวอย่างนี้นะครับ มันน่ากลัวมากเลยนะ แค่สติกเกอร์เล็ก ๆ ที่ดูไม่มีอะไร ที่ถูกออกแบบมาเป็นพิเศษ แล้วเอาไปแปะบนป้ายหยุดรถธรรมดาธรรมดาเนี่ย ก็อาจจะหลอกรถยนต์ไร้คนขับได้ทั้งคัน ให้มองเห็นป้ายหยุด กลายเป็นป้ายจำกัดความเร็วไปเลย คิดดูสิครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น แล้วมันไม่ได้มีแค่เรื่องรถยนต์นะครับ เรื่องนี้มันไปไกลกว่านั้น ลองนึกถึงระบบรักษาความปลอดภัยต่างๆ ที่เราใช้กันอยู่ ระบบที่ต้องคอยตรวจจับใบหน้าเพื่อระบุตัวตน หรือติดตามบุคคลที่น่าสงสัย มันมีงานวิจัยที่แสดงให้เห็นเลยนะครับว่าแค่ใส่เสื้อยืดที่พิมพ์ลายแพทเทิร์นพิเศษพิเศษที่คำนวณมาแล้วเนี่ย ก็สามารถทำให้คนคนนั้นกลายเป็นเหมือนคนที่ล่องหนได้เลยในสายตาของกล้องวงจรปิด คือระบบมองไม่เห็นเลยว่าเป็นคน สุดยอดไปเลยใช่ไหมครับ ในทางที่น่ากลัวนะ โอเค ฟังดูน่ากลัวมาเยอะแล้ว แต่ว่าการที่เรามาศึกษาเรื่องการโจมตีพวกนี้เนี่ยนะครับ ไม่ใช่เพื่อจะมานั่งจับผิด หรือบอกว่า AI มันไม่ดีนะ ตรงกันข้ามเลยครับ นี่คือสเต็ปแรกที่สำคัญมากๆ ในการที่เราจะสร้าง AI ที่มันแข็งแกร่งขึ้น และไว้ใจได้มากขึ้นในอนาคต เพราะฉะนั้นประเด็นหลักจริงๆ ก็คือ ตอนนี้นักวิจัยเขากำลังใช้การโจมตีแบบนี้แหละครับ เป็นเหมือนวัคซีนให้กับ AI คือจงใจโจมตีมัน เพื่อหาให้เจอว่ามันมีช่องโหว่ตรงไหน แล้วจะได้รีบอุดรอยรั่วนั้นซะ ก่อนที่จะมีใครเอาไปใช้ในทางที่ไม่ดี เป้าหมายปลายทางของเรื่องนี้ทั้งหมดเลยนะครับ คือการสร้างสิ่งที่เขาเรียกว่า robust AI หรือแปลไทยง่าย ๆ ก็คือ AI ที่ถึกและทนนั่นแหละครับ คือมันไม่ใช่แค่ฉลาดอย่างเดียวนะ แต่ต้องแกร่งพอที่จะต้านทานการหลอกลวงพวกนี้ได้ และที่สำคัญคือต้องทำงานได้ดีจริง ๆ ในโลกความจริงที่มันเต็มไปด้วยเรื่องไม่คาดฝันนะครับ สุดท้ายนี้มันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราทุกคนได้คิดต่อนะครับว่า ในวันที่ AI มันเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราในทุกๆ ด้านแล้วจริง ๆ เนี่ย เราจะมั่นใจได้ยังไงว่าสิ่งที่ AI เห็น มันคือความจริงจริง ๆ